บอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
กลับมาแล้วครับระเบิดเที่ยงแถวตรงครับและช่วงนี้เป็นช่วงระเบิดซ่าท้าด่วนครับ
ในการแข่งขันเกมหากแขกรับเชิญอยู่ทีมชนะก็รับไปเลยทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าอยู่ทีมแพ้ก็ต้องไปลุ้นต่อในรอบโดมระเบิดหากแขกรับเชิญไม่โดนแป้งก็รับไปเลยทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท และเกมของเราในวันนี้มีชื่อเกมว่าระเบิดซ่าท้าดวลโดยในแต่ละสัปดาห์เราจะมีระเบิดซ่าจากทางบ้านมาร่วมท้าดวลกับทั้งสองทีมโดยให้กติกาแตกต่างกันไปและในสัปดาห์นี้ระเบิดซ่าจะเป็นใครไปชมกันเลยครับ
พบกับคุณเบิ้มลูกโป่ง
ดูดูดู
มายากลเบื้องต้นก่อนนะฮะ อ่าครับโอ้ มาไงวะครับผมมาให้คุณนนท์
อ่าไปเก็บ
ครับผม นี่ เอ้ยอย่า เอ้ยอย่า
เป่าแล้วงอ
เอ้ยอย่า
อ่ะเราเป่าดูครับ
เป่าเป่าเป่า เป่า เฮ้ย อ่า อ่าปรบมือคุณเบิ้มหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยคุณเบิ้ม
ครับ
อุ้ย โอ้มีอะไรฮะมีอะไร
เจอเจอหัวนกเขาดิ
อ๋อ มีเหมือนกันนี่นกจิกมือปูดงี้เลย ดีครับ
ปกติก็จะเป็นอ่ามายากลใช่ไหมเบิ้ม
เหมือนพ่อของชินจังอ่ะ
แล้วก็ที่เราจะเห็นก็คือตามงาน
ตามงานครับงานอีเวนต์ครับผม
ต่างๆงานเด็กๆก็จะมี
งานผู้ใหญ่ก็ได้ครับ
ฮะอ้าววันนี้
ครับ
คุณเบิ้มนะครับซึ่งเดี๋ยวการแข่งขันก็คือนะฮะการปั้นลูกโป่งหรือบิดลูกโป่ง
ครับ บ้านครับ มีลูกโป่งครับ
ให้เป็นรูปสุนัขเมื่อกี้ทำไปดูแล้วนะฮะขออนุญาตนะฮะอ่าตัวนี้นะ
ครับ รูปสุนัข ได้ครับ
ครับ
basic basic
นะฮะอ้าวฟังกติกาครับแต่ละทีมครับจะต้องบิดลูกโป่งนะฮะ
อ่า
ให้เป็นรูปสุนัขอย่างนี้คนละหนึ่งตัว
เอาตัวเดียวเหรอ
ฮะคนละหนึ่งตัว
โอ้โห
ในทีมมีสี่คนก็สี่ตัว
เดี๋ยวจะทำโชว์สักสองตัวก่อนข้าวคะแนน
นะครับ แล้วคุณเบิ้มก็จะดูว่าทีมไหนสามารถบิดได้สวยงาม
ใช่ครับ
บิดได้ถูกต้องนะฮะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ แบบนี้ครับหรือเอาใกล้เคียงกันนะครับเพราะอ่านวันแรกอ่า
นะฮะ ใกล้เคียง ก็ชนะอ้าวเอาละครับอุปกรณ์พร้อมแล้วทั้งสองทีมพร้อมนะครับพร้อมแล้ว
บิดยังไงอะดู
เอาเลยครับ
เริ่มครับ
อ่าดูตามแต่เพิบ
ไป
เพิบ
เดี๋ยวก่อนดิพี่
เออ เพิบ
เฮ้ย
ไหนที่ไหนนั่นนั่น
นี่
อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยร้อนเก่งว่ะ
ระวังเลยครับถือไว้เลยถือไว้เลยถือไว้เลย
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไหนที่ไหนใช่ป่ะ โอเคทำได้เลยนะฮะทำตามตามจินตนาการได้เลยนะครับ
อ่า ลองดูครับกั้นใจลูกกั้นใจ
เอาละครับตอนนี้สีน้ำเงินนี่นำไปแล้วนะครับ สีส้ม
เอาเอาใหม่
เอาพี่โหน่งมาแล้วครับเอาวางที่โต๊ะเลยนะครับถือไว้เลยนะฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเสร็จกันดิยังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะ
เอามานะฮะเราจะนับถอยหลังนะครับ
น่ารักจุงเบย
สิบ เก้าแปด
แปดเจ็
เจ็ด
ด
หก ห้า สี่
สาม สองหนึ่ง
หมดเวลา อ่าสีส้มวางผลงานเลยครับของคุณก๊อฟที่
ทำงู
หมาหรือเปล่าครับสุนัขก็เปล่าฮะ
งู
อ๋อ
เขาให้เขาสุนัขคุณเบิ้มเป็นไงฮะคุณก๊อฟ
อันนี้รู้สึกว่าเหมือนพยาธิที่อยู่ในตัวสุนัขฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับอ่ะคุณก๊อฟไม่ได้แล้วฮะคุณโหน่งหัวหน้าทีมครับ
อ๋ออันนี้ใกล้เคียงฮะแต่รู้สึกว่าจะเป็นกะเหรี่ยงคอยาวหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผ่านนะฮะอ่าผ่านนะครับความสวยงามเป็นไงฮะ
อ่าผ่าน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  อ่าทุเรศฮะ
เขาเป็นคนพูดตรงครับพูดตรงน้องกัจจัง หมาน้องกัจจัง นี่ถ้าเกิดเราเรามัดขาอีกสักหน่อยนะฮะมัดขา
ใช่ฮะ
ปั๊บมัดขาอีกสักหน่อยหนึ่ง
เก่งนะ
อ๋อลุงพันธุ์ผู้เชี่ยวชาญด้าน
ปั๊บ ได้
แมวเลยครับ
ด้านทำสุนัข อันนี้งูไม่ใช่งูอันนี้งู
ได้เลยอ้าวมาของคุณตาครับมา
อืม
งูแบบ
โอ้โห
ฟองอะไรอ่ะ
ฟังก่อนนะครับ นี่คือหมาหลังอาน ที่ถูกตัดขาครับผม
โอ้โหถูกตัดขามานี่เลยครับจินตนาการดีฮะแต่ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะอ้าวมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ของคุณเมย์เป็นไงฮะคุณเมย์
เสียใจด้วยครับ โอ้โห อันนี้ผ่านครับ
ผ่านนะฮะของคุณสองตัวของคุณของคุณ
อ่านี่นี่ผ่านโอ้ยนี่ผ่านเลยครับลองครับ
ผ่านนะฮะอ่าของคุณเอ็ม
ไอ้นี่เป็นตัวลาม่าป่ะเนี่ย
คุณเท่งครับมาเลยครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับพันพัดลมฮะ
เออ ดูครับว่าครับ หมาผม
เฮ้ยเหมือนมันลมตั้งเลย
งูงูกับแมงป่องสู้กัน
อ้าวมาสรุปสรุปครับ
แล้ว แล้วจะไล่ครบเอา
เอาละครับตัดสินนะครับและวันนี้
สิบแปดแผ่นป้าย
สีที่ชนะครับ คือสี เอ้ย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 น้ำเงิน แปลว่าน้ำเงิน
น้ำเงินครับ
ทำได้สวยงามสวยงามแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณเบิ้มลูกโป่งด้วยนะครั
สวยงาม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ส่วนสีส้มไปลุ้นต่อที่สิบแปดแผ่นป้ายครับ
โกแก่พลัส ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ ครีมทาส้นเท้า เก้าสิบเอ็ด อี Go Hair True Move S สาม จี Plus และ Wi-Fi สามสิบห้า ปี Central Air ขนมโอเคทินบิสกิต ฟิล์มกรองแสง เซเว่น เอ็น แว็กซี่ ลามาโซนครีม ยูโรคัสตาร์ดเค้ก นิติพลคลินิก แสงอุดมโคมไฟ เครื่องครัวสมาย นมข้นตราพาเลต โออิชิกรีนที มาหลอกยาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะ
ฟิล์มกรองแสง เซเว่น เอ็น สนับสนุนโดยยูโรคัสตาร์ดเค้ก ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ลามาโซนครีม ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาเครื่องหนังแว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ขนมโอเคทินบิสกิต เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือโกแก่พลัส นิติพลคลินิก เครื่องครัวสมายบายสตาร์เวลคุ้มค่าคู่ครัวคุณ แสงอุดมไลติ้งศูนย์รวมโคมไฟครบวงจร มาล็อกซ์อัลมิลเอสพียาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะ นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ มั่นใจเอาอยู่ True Move S สาม จี Plus และ Wi-Fi โออิชิกรีนที สามสิบห้า ปีเซ็นทรัลแอร์ เซเว่นอีเลฟเว่น โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลสมูทตี้ ธนาคารพงสวรรค์มุ่งมั่นให้ท่านมากกว่า
และในรอบโดมระเบิดนี้หลังแผ่นป้ายจะมีบวกหกแผ่นป้ายลบหกแผ่นป้ายและสลับหกแผ่นป้ายหัวหน้าทีมจะต้องเลือกป้ายให้ลูกทีมคนละหนึ่งแผ่นป้ายหากลูกทีมได้เครื่องหมายบวกก็จะต้องเข้าโดมระเบิดด้วยหากลูกทีมได้เครื่องหมายลบก็ไม่ต้องเข้าโดมระเบิดแต่หากลูกทีมได้เครื่องหมายสลับก็จะต้องเข้าโดมระเบิดแทนหัวหน้าทีมนะครับ
เอาละครับสีส้มคุณโหน่งหัวหน้าทีมนะครับ
ครับผม
อยู่ในโดมอย่างแน่นอนเลือกป้ายกับลูกทีมครับสามคนคนละหนึ่งแผ่นป้าย
ไปกับลูกทีมครับ
เริ่มที่คุณก๊อฟครับอะไรดี
โออิชิกรีนทีน
โออิชิกรีนทีนะครับคุณก๊อฟครับน้องกัจจังอะไรดี
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับ
ครับผม
คุณช้าง
อ่าใครเปิดแล้ว
เปิดแก๊ส
คุณตั๊กบริบูรณ์อะไรดี
โอเค
โอเคทินบิสกิตนะครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
มา
อยากกินเลย
ครับอ่ะ
อยากกินเลยครับ
คุณโหน่งเปิดป้ายไหนก่อนดีครับ
ของกัจจัง
อ้าวน้องกัจจังมานะครับ ยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับของน้องกัจจังหนึ่งสองสามหนึ่ง เอ๊บรอด คุณโหน่งอยู่ต่อนะครับน้องกัจจังรอดนะครับต่อไปใครดี
เอาเหรอ มามามา
ก๊อฟใช่ไหม
ตักมา
ตักก่อน โอเคทินบิสกิตแผ่นบางเฉียบหนึ่งสองสามเอ้ย
ก๊อฟมา
นะครับผมถ้าสลับคุณนงรอดนะครับ
ครับผม
โออิชิกรีนทีหนึ่งสองสาม คุณนงรอดครับ
ขอบคุณครับ
คุณก๊อฟกับคุณตั๊กครับเข้าโดมระเบิด
เอ้ยก็สบายตัวหน่อย
เอาละครับคุณตั๊กกับคุณก๊อฟนะฮะเข้าโดมระเบิดสลักหนึ่งหรือสองอะไรดี
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เลือก
อยากจะเลือกเบอร์หนึ่ง
แต่
ไม่ได้เลือกวันนี้ขอเลือกเบอร์หนึ่งครับผม
อาทิตย์นี้ เบอร์หนึ่งคุณก๊อฟ
นะหนึ่งนะลองดู
อ่าหนึ่งเชิญครับ
อาไป
เธอคือที่หนึ่ง
สลักหมายเลขหนึ่งครับ
มีใครบอกหรือเปล่านี่
วัดดวงกันมา
เอาละครับคุณตั๊กคุณก๊อฟเลือกสลักหมายเลขหนึ่ง
หนึ่ง
พร้อมนับพร้อมกัน นับ หนึ่ง สอง สามอัพหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องพึ่งอาจารย์
แน่คอสตูมดีอกดีใจกันยกยกใหญ่เลยครับผม
พึ่งตัวของเราเอง
อ่ามาดูเฉลยนะครับ
ไม่ต้องปัดชุดกัน
สอง เย้
หนูอิมอิมของเราวันนี้นะฮะ
ครับผม
ทีมสีน้ำเงินชนะก็รับไปเลยครับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แม่ก็อย่าลืมนะครับงานดีๆเริ่มแล้วทั่วประเทศไทย
หม่ำเท่งโหน่ง festival นะครับผมนะฮะ
เฟสติวัล นะครับผมนะฮะเจอคุณหม่ำคุณเท่งคุณโหน่งคุณตุ๊กกี้ส้มเช้งคุณพันธ์นะฮะแล้วก็เพื่อนๆศิลปินตลกมากมายนะฮะสี่ภาค
เจอคุณเท่งตัวเป็นๆเลยอ่ะ
เป็นๆนะนะ
ครับผม
ทั้งร้องเล่นเต้นเซิงไปพบกันได้กับพวกเรา
ในชีวิต
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณหนูอิมอิมก้าวมหัศจรรย์นะครับ
ขอบคุณนะครับคุณจิมครับสวัสดีครับ
ส่วนพวกเราถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมภาพน่ารักน่ารักกันเลยครับ
สุดยอดแล้วพันเอ้ย
จากนี้เรามาดูคุณตั๊กกินข้าวกันครับโอ้โหดูเขาทำ
ป้าผักมีสารพิษปะเนี่ย
ไม่มีจ้ะ
ถูกไว้เปล่าต้องฆ่าเชื้อโรคก่อน
เต็มที่นะพี่ยอดจ้ะเต็มที่จ้ะ
ติดคอติดคอ
คุณอิมขำครับ
ในป่ากินกันแบบนี้
อ๋อต้องกินกัน
ตอนรบอยู่ที่ลมปลาสัก
โมต่อเลยครับ
ปลาสักกินแบบนี้
กินแบบนี้
แล้วก็ตามน้ำด้วย
ตามน้ำด้วย
น้ำตามน้ำตาม
ไม่เป็นไรฉันมีน้ำของฉันแล้ว
คุณอิมไม่เคลิ้มครับ
ฉันนี่นะจ้องหน้ากับเสือ
แล้ว
เสือมันแห่ใส่ฉันเว้ยแห่ ฉันก็แห่ใส่มัน
นะ
แต่ว่าฉันไม่ตาย
ฮะ
เสือมันอยู่ในกรง
ตลกจังเลยนะครับคุณตั๊ก
ภารกิจนี้อันตรายมากและต้องการบุคคลที่เสียสละ
ผมขอเลือกจานโนครับผม
เฮ้ยไอ้จ่าเท่งบ้าวะเนี่ยถามว่าก่อนเขาอยากไปเปล่า
พวกแกเป็นใครอย่าบอกมานะว่าเรามาจากหน่วยไหน
พูดคำว่าหน่วยก็ตาต้องฝูงเลยบ้า
พอดีใจนะคะที่นักเรียนแพทย์เลือกที่จะมาฝึกงานที่โรงพยาบาลของเราค่ะ
พูดตรงๆเลยนะครับ ผมไม่ได้เลือกครับผมถูกส่งตัวมา
แต่ว่าถึงเลือกก็เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ครับ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นลงมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
รักที่ฉันรู้คือเธอได้เปลี่ยนชีวิตและได้ทั้งหัวใจได้เพียงวันนี้เธอไม่โลกทั้งใบ อ่อนโยนไปด้วยการกอดนะเธอและคนนี้คือเธอต้นเหตุวันนั้นคนคนนี้คือเธอมาทำให้ฉันล่องลอยละเมอ คิดถึงเพียงแต่เธอ